สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบีบหัวใจเบิร์ดอุ้มลูกๆร่ำลาส่งแตงโมสู่อ้อมกอดพระเจ้าครั้งสุดท้ายแม่ภนิดาศิระยุทธโยธินได้เดินทางมารับร่างลูกสาวแตงโมนิดาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อนำร่างไปยังคริสตจักรเมธอดิสพร้อมกับหีบศพของแตงโมเพื่อทำพิธีฌาปนกิจโดยของชำร่วยในงานฌาปนกิจแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายก็คือต้นกระบองเพชรล่าสุดเผยวินาทีบีบหัวใจเมื่อเบิร์ดอุ้มน้องแมวแตงโมนิดามาลาข้างโลงส่งกลับอ้อมกอดของพระเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายโดยงานนี้เอสุภาชัยก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอและระบุข้อความเป็นอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ